อยากฟังพี่เตพูด Algorhythm Project แบบไม่ใส่เอฟเฟกต์ได้ไหมครับ
Algorhythm Project First Operation Apocalypse นี่
โอ้ยเท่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 เอ้ยชอบ
เหมือนไหม <laughs>
ชอบมากเลยโหรู้สึกเป็นบุญหูแมวต่างดาวมาก
ไม่รู้ Algorhythm Project Special Operation Symphonia Uniwii อย่างงี้ปะ
เอ้ยเอ้ยขอบคุณ ขอบคุณครับ
<laughs>
ขอบคุณครับเผื่อว่าผมจะเอาไปตัดทำอะไรสักอย่าง เดี๋ยวนะทำอะไรดี
เราไม่ทำอะไรสักอย่าง
เอ้ยชอบค่ะชอบชอบชอบแบบชอบมากชอบมากเลยนะคะผมขอบคุณขอบคุณคนที่ request ด้วยนะคะ เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์วี่มากจากคุณเมอินะคะต่อไปเป็นไอวี่เลยแล้วกันนะครับผม ใช่
โอ้ยวี่เหรอ
เฮ้ อ่า
วี่ยังไม่ค่อยได้คุยใช่ไหม
ครับผม
เออแต่ว่า
อืม
เราก็รู้สึกว่าวี่
อืม
คือก็วี่เป็นคนตั้งใจทำงานเราก็เป็นคนน่ารักเนาะแล้วก็เหมือนเป็นคนที่แบบดึงมีความร่าเริงอ่ะคือไม่กลัวที่จะ
ตั้งใจ ครับผม
ที่จะเหมือนแบบว่า คุยเข้าหา
อืม
อะไรอย่างงี้เหมือนกันนะแต่คือถึงว่าถึงจะรู้สึก
กล้าแสดงออก อ่าเขาเรียกว่าอะไร
อืมเหมือนกล้าแสดงออก
ออก เอ่อ แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะที่เป็นมยุมนุษยสัมพันธ์ดีป่ะอะไรประมาณนั้น อ่า ใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ในในใน space ที่ตัวเองคิดว่าแบบ
อืม
ดีโอเคอะไรเงี้ยใน space ของเราอะไรเงี้ยเออแล้วก็เรารู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเออแบบ
อืม ครับผม เป็นตัวของตัวเอง อืมอืมอืม
วี่เข้าหาคนอื่นเก่งโดยที่เรารู้สึกบางทีคนคุยกับเราบางทีเราก็เงียบไปอะไรเงี้ย
ใช่ฮะ
แล้วคนเราก็กลัวว่าแบบเฮ้ยอย่างเราอะบางทีไม่ใช่คนคุยสนุกแบบ
อ่า
ว้าวว้าวโวกเวกโวยวายเนาะมันก็รู้สึกว่าเฮ้ย เออเราก็กังวลว่าคนจะแบบจะจะมาชงเรายากอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ แต่คือคือวี่แบบกระตือรือร้นแทนอะจะรู้สึกขอบคุณมากเป็นคนที่กระตือรือร้นในการคุยในการทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยเออก็เลย energy
ก็อ่า energy คือค่อนข้างล้นล้น energy เยอะ energy เยอะ
ถูกใช้คำนี้ถูก
ใช่อืม energy เยอะ
ใช่เป็นคนที่ energy ส่งดีอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ครับ อืมอืมอืมเหมือนแบบสดใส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 ดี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 อะไรแบบเนี้ยเหมือนเหมือนเพลงเขาเลยอ่ะดึงดังมากเลยดึงดังโดปามีนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ ดึงดังโดปามีน <chuckles>
ใช่นั่นแหละ
ไม่แต่ว่า
อืม
แต่คือสดใส เอ๊ะคุณพูดถึงไอวี่หรือ UniWii
ไอวี่ฮะ
อ้าวผมผิดเลยผมพูดถึง UniWii แล้วแหละ ผมได้ยินคำว่าวี่เฉยๆผมก็คิดว่าคุณอยากจะข้ามมาที่ตัวเองเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ขอโทษขอโทษนะคะ ไม่ใช่ผมหมายถึงไอวี่ครับพี่เจผมก็แบบเอ๊ะเราพูดถึงคนคนเดียวกันหรือเปล่า
เออ
อันนี้โคตรคอนเทนต์ อันนี้คอนเทนต์มาก